Yateem Yateem T V.
ท่านผู้มีเกียรติครับแหมเราได้ยินข่าวดีนะครับ
ครับ
ท่านผู้จัดการโรงงานอุตสาหกรรมที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ได้เชิญชวนให้
พี่น้อง
พี่น้อง
ต่างศาสนิกนะ
ต่างฮะได้เข้าใจอิสลามแล้วก็จะรับอิสลามกันนะครับผู้กองก็ถามว่า
อืม
ผู้จัดการท่านนี้นะฮะชื่อคุณยายาสุดใจดี
สุดใจดี
นะครับเป็นพี่น้องมุสลิมของเราอยู่ลาดบัวหลวงอยุธยาแล้วก็ไปไปทำงานนะครับไปทำงาน ที่จังหวัดสระบุรีและเป็นผู้จัดการ ก็คงจะได้เห็นพฤติกรรมของผู้จัดการท่านนี้แหละครับแล้วก็กอบกับ
ครับ
เราคงจะได้คุยกับคุณยายาเลยดีกว่า
ได้ครับได้ครับ
นะคุณยายาครับสลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ลองลองเล่าเหตุที่ คุณภัทรวดีทองดีนอกเนี่ยจะรับอิสลามสิฮะเป็นยังไงฮะเขาเขามีแรงจูงใจอะไรถึงได้จะรับอิสลามครับ
ครับก็คือเขาก็คือเขาผมก็มามาทำงานอยู่ที่สระบุรีนะประมาณสี่ห้าปีแล้ว
ครับ
นะครับก็อันนี้เขามาก็คือเขามาทำงานอยู่กับผม ก็คือก็ก็ได้เจอผมแล้วผมก็อ่าก็คือเราเป็นมุสลิมอ่ะเราก็ทำในสิ่งที่เราต้องทำแล้วคือเราละหมาดเราทำต่างๆในสิ่งที่อ่าศาสนากำหนด
อืม
ครับ
เขาก็พบเขาก็เห็นว่าผมทำอย่างนี้แล้วก็ตัวเขาเองเขาเคยไปอยู่ต่างประเทศมา
ครับ
แล้วเขาก็เคยมีมีเพื่อนชวนเข้าไปอ่าเป็นมุสลิม
ครับ
อ่าครับ
แต่เขาก็คือเข้าไปแต่ก็คือยังไม่ได้ศึกษาอะไรจริงจัง
ครับ
อาหลังจากนั้นเขากลับมาอยู่เมืองไทยเขาก็กลับไปอยู่บ้านพอกลับไปอยู่บ้านเหมือนกับว่าเขาไม่ได้อยู่ในหมู่ที่เป็นมุสลิม
อืม่ ครับ
ก็ทำให้เขาอ่าได้ก็คือไปอยู่ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วเขามาเจอผมเขาก็เลยบอกกับผมว่าเขาก็อยากจะเข้ามารับตรงนี้ครับ
ครับ ครับ เมื่อสักครู่ได้เรียนถามกับคุณภัทรวดีว่าจะรับอิสลามเนี่ยเพราะเนื่องจากจะแต่งงานหรือเปล่าหรือยังไงนะครับเธอก็ปฏิเสธ
อืม
ครับ
ว่า ไม่ได้จะแต่งงานนะครับ
ใช่ครับผมมีครอบครัวอยู่แล้วครับผมมีลูกมีครอบครัวอยู่แล้วครับผม
นะไม่ ครับ อ่า
อืม
หมายความว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยเอ่อเธอเองเป้าหมายของการรับอิสลามเนี่ยไม่ได้เนื่องจากการแต่งงาน
ก็คือ
ครับ
นะครับเป็นการเข้าใจแล้วก็ศรัทธาที่จะรับอิสลามด้วยความรู้ความเข้าใจของตัวเธอเอง
ครับ
อืม
ใช่ไหมครับนะอ่ะเอาถ้าอย่างนั้นเนี่ยผู้กองจะคุยกับคุณภัทรวดีเลยไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ครับเชิญฮะ
อ่า แล้วคุณยะยาครับที่สระบุรีที่อยู่เนี่ยมีมัสยิดมีอะไรใกล้ๆไหมครับแถวนั้น
มีครับมีครับมีมีมัสยิดอยู่ใกล้ๆบ้านผมนั่นแหละครับ
อ๋อ มัสยิด อ๋อไกลร้านตรงที่
มัสยิดเล็กๆครับผม
อ๋อ
มัสยิดไหนฮะที่ไหน
มัสยิดชื่อชื่ออะไรฮะ อยู่ในตัวเมืองหรือเปล่าฮะ
อ๋อไม่ใช่ฮะอันอยู่ที่แก่งคอยครับ
อ๋อ แก่งคอย
อ๋อ
ในเมืองก็จะมี
อ๋อ
แก่งคอย
มัสยิดอีกอีกที่หนึ่ง
แก่งคอยนะที่แก่งคอยนะ
แก่งคอยอ๋อแก่งคอยสระบุรีครับอืม
ครับอืม
ครับ
ก็แหมมันเป็นเรื่องแปลกแล้วเนี่ย
ครับ
ที่มาสอนกะลิมากันกลางอากาศ <laughs> ทางทีวี
เราเราก็ดีใจนะ
เออแต่ก็
นี่ทีมงานเขาตื่นเต้นกันนะเนี่ย
อืม
<laughs> ครับ
แต่ก็ทำอยู่แล้วครับเราก็ดีใจนะครับถ้ายังไงหลังจากรับอิสลามแล้วนี่ก็คุณยะยาก็ต้องเป็นภาระนะครับ
ครับ
ในการที่จะต้อง
ครับผมนี่เราก็รู้ครับว่าเราจะต้องมีภาระเพิ่มขึ้นครับผม
เอ่อ ใช่ ต้องทำหน้าที่ในการที่จะให้เขาเข้าใจอิสลามได้มากขึ้นจะได้ปฏิบัติศาสนกิจได้ครบถ้วนสมบูรณ์
ครับ
สมกับที่เป็นมุสลิมนะครับอย่างนั้นได้ไหมครับ
เออ
คุณยะยาต้องรับข้อนี้นะครับรับอามานะอันนี้ไปนะครับ
ครับผม ครับ
ครับ
<laughs> นะครับอ่ะงั้นคนที่เอาเลย
ถ้าถ้างั้นก็คงจะได้คุยกับคุณภัทรวดีนะครับผู้กองฮะ
ครับ
ครับผมครับ
ครับ
ท่านผู้ชมฮะเรากำลังคุยกับพี่น้องที่สนสนใจอิสลามนะครับ
กำลังจะเป็น อ่าสนใจอิสลาม
แล้วก็อยากจะรับอิสลาม
ครับ
กับยาตีมทีวีนะครับผู้กองฟารุก
อืม
นะครับเชิญครับ
เอา คุณอ่าคุณพัชรีครับพร้อมไหมครับพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ที่จะกล่าวปฏิญาณตนนะครับ
ครับ
กาลิมอสชาฮาดะห์
ลองเล่าเหตุสักนิดนึงก่อนที่จะกล่าวปฏิญาณตนเนี่ยนะครับ
เออ เออ เออแรงบันดาลใจ
ครับ
หรือว่าแรงตัดสินใจจูงใจ
แรงจูงใจ ครับ
ทำไมถึงไอ้ข้างหน้าให้พี่น้องได้ยินกันทั่วประเทศเลย
ครับ
นะครับ
มีเหตุใดครับเชิญฮะ
คิด หนูคิดมาตั้งนานแล้วค่ะ
โอ้คิดมาตั้งนานแล้ว
ตั้งใจมานานแล้วนะ
ครับแต่ยังติดขัดอะไรอยู่ครับอืม
อืม
มันไม่ได้ติดขัดอะไรคือมันไม่มีที่ที่จะไปไม่มี
อืมสถานที่
ไม่มีตรงเนี้ย
ครับ
ครับ
อยู่โคราชมันมันจะกันดาร
จังหวะที่ครับ
ครับ
แล้วก็
อืม
ได้เห็น
ไม่มีไม่มีตรงนี้ด้วย
ครับได้เห็นพฤติกรรมของผู้จัดการยะยาเนี่ยเป็นไงฮะเขาเป็นคนไง
ครับ
<laughs> เขาเป็นคนดีค่ะ
ครับอืม
ครับ
ก็คือนับถือกันอย่างเงี้ย
อ๋อนับถือกันแล้วก็ได้ได้สังเกตพฤติกรรมของเขาใช่ไหมนะการ
ปฏิบัติตัวเอ่อ
หนูเป็นคน
ปฏิบัติตัวของเขา
หนูหนูหนูเป็นคนขอขอเขาเองว่า
อืม
หนูขอมาละหมาดด้วยได้ไหมอย่างเงี้ย
โอ้
อ๋อ
มาขอละหมาดด้วย
ครับได้ละหมาดบ้างหรือยังครับ
อืมแล้วก็ ตอนนี้ละหมาดเป็นหรือยังครับเนี่ยพอละหมาดเป็น
อย่า
อ่า
ยังยังนะอ่า
กำลังคือเห็นเขาละหมาดก็นะศรัทธาก็อยากทำด้วยนะครับ
ครับ อยากจะละหมาด นะครับ
เอาละครับคงเวลา
เอาละ
ให้ให้ผู้กองได้นำการกล่าวกะลิมอชาดะห์การปฏิญาณตนนะฮะ
ครับเอาละครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมศ็อลลิอะลามุฮัมมัดเอานะครับกายกล่าวกล่าวกล่าวตามนะครับอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้ไหมครับยาวไปไหม
คงจะต้องสั้นๆนะผู้กอง
อัชฮะดุอัลลา
กล่าวตามนะ
กล่าวตามก่อน
ที่ฟังไม่ทัน
คุณ ช้าๆช้าๆนะฮะ
อัชฮะดุ
อัชฮะดู
ฮาดู
ลาอิลา
อากิลา
ฮะอิลลัลลอฮ์ฮะ
อินลันลอ
วะอัชฮะดุ
ฮาดู
วะ อันนะมุฮัม
อันนามุฮัม
มาดัรรอซู
มาดาโลสู
ลุลลอฮ์
ต้นล้อ
อีกครั้งอีกครั้งได้ไหม
อ่าอีกสักครั้ง
อัชฮะดู อัช
อันเอาไปมา
อ่ะอัชฮาดู
ฮาดู
อัช อัชฮาดู
ฮัตฮาดู
เอออันลา
อันลา
อิลาฮะ
อิลาฮา
อิลลัลลอฮ์
อิลา
อิลลัลลอฮ์
อิลละลอ
เออว่าอัชฮาดู
วาฮาทาดู
อันนา
อันนา
มูฮัม
โมฮัม
มาดัร
มาดัน
รอซู
รอซู
ลุลลอฮ์
ลุลลอฮ์
เอาละทีนี้ว่าเป็นภาษาไทยนะ
อัลลิลละ ครับ
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณ
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณ
ตนว่า
ตนว่า
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด
ที่จะเคารพสักการะ
ที่จะเคารพสักการะ
นอกจากพระองค์อัลลอฮ์
นอกจากพระองค์อัลเลาะห์
องค์เดียว
องค์เดียว
เท่านั้น
เท่านั้น
และข้าขอปฏิญาณว่า
และข้าขอปฏิญาณว่า
นบีมูฮัมมัด
นบีมูฮัมมัด
เป็นศาสนทูต
เป็นศาสนทูต
ของพระองค์
ของพระองค์
อัลฮัมดุลิลละห์นะ
อัลฮัมดุลิลละห์
อัลลอฮุอักบัร
บัดนี้คุณภัทรวดีทองดีนอกนะครับ
ครับอายุสี่สิบแปดปี
ได้ เป็นมุสลิมแล้ว
ครับ
นะครับ ต่อจากนี้ไปคุณยะยาสุดใจดีแล้วก็ครอบครัวของคุณยะยาเนี่ยคงต้องช่วยกัน
ครับ ครับ
นะโดยเฉพาะยิ่งมุสลิมะเนี่ย เพราะว่าคุณภัทรวดีเนี่ยเป็นผู้หญิงคงจะได้
อืม
นำความรู้ความเข้าใจนะครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ
ครับยายาครับว่าไงครับ
ครับ
บรรยากาศเป็นยังไง
เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับก็ต้องฝากคุณยายาดูแลนะครับยังไงอินชาอัลลอฮ์เราคงจะไปเยี่ยมเยียนนะครับ
ครับ
ครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
เราไปให้กำลัง
ถ้าคุณยายาฮะถ้ามี
เอ่อไปให้กำลังใจครับ
มีภาพส่งมาได้นะครับใน
อืม
ในเฟซบุ๊กของยาตีมทีวีเนี่ยนะฮะภาพของคุณภัทรวดีแล้วก็คุณยายาเองครอบครัวคุณยายานะ
ครับ
อืม
ครับในช่วงเวลาเมื่อสักครู่นี้หรือจะถ่ายกันอีกสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวเราจะได้ขึ้นหน้าจอว่าท่านผู้ชมคงอยากจะเห็นนะฮะว่าคุณภัทรวดีทองดีนอกเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรทำไมสนใจอิสลามนะฮะและครอบครัวคุณยายาเองเอ่อเป็นอย่างไรนะครับ
อืมครับ ครับ
ส่งได้ไหมครับ พอพอได้ไหมฮะ
อืม
เฟซบุ๊กเหรอครับ
ครับ
เออ
เดี๋ยว
ไม่สะดวกใช่ไหมเอาไม่สะดวกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้ปรึกษากันหารือกัน
เดี๋ยว ครับเราอาจจะไปเยี่ยมเยียนกันให้กำลังใจกันและรวมเฉพาะเราจะมีกองทุนซะกาตไปมอบให้ด้วย
ครับ ครับ
เพราะเขาเป็นมุสลิมใหม่
ครับผม
อ่า
นะครับ
ก็ดีใจด้วยนะครับกับคุณภัทรวดีนะครับ
อืม
เดี๋ยวยังไงก็คุณยายาช่วยตั้งชื่อให้ด้วยเลยนะครับ
อ่านะครับอ่า
ได้ครับ
แล้วก็อาบน้ำให้เรียบร้อยนะฮะอ่า
อ่า ครับอัลฮัมดุลิลลาห์แหมรอมฎอนคืนนี้เป็นคืนพิเศษครับ
นะ อัลฮัมดุลิลละห์
เราได้พี่น้องมุสลิมนะครับสายศรัทธาเดียวกันครับคนใหม่นะครับล่าสุดเนี่ยครับเพิ่งจะผ่านไปเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นเองครับ
คุณภัทรวดี
อ่าครับ
ทองนอกนะครับ
ทองดีนอก
ทองดีนอกอายุสี่สิบ
แปดปี
แปดปีนะครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับ
ฮัลโหล
ประมาณ ยี่สิบนาฬิกา
ฮัลโหล
สิบห้านาทีครับเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งที่เราได้สอนกะลิมาชาฮาดะห์กับ
ฮัลโหล ว่าไง
ให้กับนะครับบุคคลคนหนึ่งทางอากาศเลยครับทางยาตีมทีวีนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เราก็ไม่คาดคิดนะครับว่าจะมีอย่างนี้เกิดขึ้นแต่อัลฮัมดุลิลละห์ครับเป็นความโปรดปรานของอัลเลาะห์นะครับ ที่ได้ทำให้พี่น้องของเราคนหนึ่งนะครับเป็นคนไทยคนหนึ่งเนี่ยสนใจแล้วก็เข้าใจในอิสลามนะครับ
ช่วยโทรเช็คข้อมูลว่าตรงตามนี้ไหม โทรก่อนนะโทรก่อน
แล้วก็ประกาศตนเข้ารับนับถือศาสนาอิสลามทางอากาศกันนะครับทางยาตีมทีวีเรียบร้อยแล้วครับคุณอาชีครับ
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเอาละครับนะเป็นพี่น้องของเราใหม่สดๆหมาดๆนะฮะ